เดอสูเด้อโอ้โหไอ้นี่มันหลอกไฟเก่งเว้ย ไอ้นี่มันหลอกไฟเก่งเว้ย มามันจะหลอกอีกไหมหลอกอีกไหม ไม่หลอกนะไม่หลอกนะ เอามันหลอกอีกแล้ว ไอ้นี่มันหลอกตึงบอกแล้วไอ้นี่มันหลอกตึงจริงไม่หิวดีกว่าไม่หิวดีกว่า เขาจะเอาเราตายเหรอ
ใจ ตัวเอง
เขาจะเอาเราตายเหรอ โอ้โห โอ้โห โคตรหัวร้อนไอ้ โหตอนนี้ ปั่นคนเดียวเลยฮะมีกูปั่นคนเดียวเนี่ยสองเครื่องแล้วนะสองเครื่องแล้วนะเพื่อน ถ้าแบบเครื่องที่สามกูปั่นอีกนี่ไม่ไหวแล้วนะกูไม่ปั่นแล้วนะ โอเคสวยสวยเพื่อนสวย
อืม
แล้วกูดึงเพื่อนเลย แล้วกูดึงเพื่อนเลยโอ้โหไอ้นี่มันแคมป์เว้ยทุกคน ไอ้นี่มันแคมป์เว้ย แล้วมันเอากูเลยแล้วเอากูเลยไง
นี่บ้าหรือเปล่า
แล้วกูเลยตึงๆแล้วกูเลยตึงๆ โอเคตัวนี้มีไม้ มันจะต้องทุบก่อนแหละมันจะต้องทุบก่อนแหละ สวย ตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มี เฮ้ยออกทางไหนวะ
โถ่ไอ้สำรวย
ออกทางไหนวะออกทางไหนวะ โอเคตรงนี้มีไม้อยู่ไหม ฝั่งนี้น่าจะมีนะปกติโอเคตรงนี้มีไม้ตรงนี้มีไม้
ตึงจัดคุณภาพจัด
มา เอาแล้วเดินหนีไปไหน กูบา
And his name is John C.
เรียบร้อย เรียบร้อยอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งเลยฆาตกรร้องไห้ไหมเนี่ย ฆาตกรร้อง เดยวสู่เด้อโอ้โหไอ้นี่มันหลอกไฟเก่งเว้ย ไอ้นี่มันหลอกไฟเก่งเว้ย มามันจะหลอกอีกไหมหลอกอีกไหม ไม่หลอกนะไม่หลอกนะ เอามันหลอกอีกแล้ว ไอ้มันหลอกตึงบอกแล้วไอ้นี่มันหลอกตึงจริง มันเก็บบัตรลัดนะครับมันก็เลยไม่กระทืบ ไอ้นี่มันหลอกตึงฮะ ฆาตกรเดินดินกินข้าวแกงก็ต้องเก็บบัตรลับเป็นธรรมดา เอาเอา แล้วกูโดดจริงนะทีนี้กูโดดจริงเอา เอาเอา แล้วกูกดตายยากไปหนึ่ง อี เอ แล้วคมจัดไหมล่ะทุกคนกูกดตายยากแบบคมๆอ่ะกดตายยากแบบคมๆอ่ะ จากเปล่ากดตายยากแบบคมๆอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยยังยัง แต่มันตีเราไปแล้วนะมันลดบัตรลัดไปแล้วแล้วกูวางเลยแล้วกูวางแล้วกูชี้หน้าไปหนึ่งทีด้วยอ่ะ โอ้โหแล้วไม่มีละแล้วไม่มีละที่เล่นอ่ะ ไม่มีที่เล่นละ โอ้โห
เพราะว่าฉันคือวิญญาณผู้ทุกข์ทรมาน
อ่ะแล้วเรียบร้อย
And his name is John C.
อ่ะแล้วเรียบร้อยไงฮะเฟสสองตึงๆ เรียบร้อยไงฮะมีนักรบแห่งแสงเขาเรียกว่ามีนักรบแห่งแสง ตัวพีระมิดเฮดนะครับผมในเกมนี้ มาดูดีกว่าว่าเราจะจุก เอาโอ้โหเกือบโดนเกือบโดนนะสู่เด้อ เฮ้ยโอ้โหแล้วถูกด้วย เฮ้ยไอหมอนี่มัน ไอหมอนี่มันตึงว่ะทุกคน อุ้ยยางโอ้โหไม่เกือบโดนเนี่ย อ่ะแล้วกูโดนละอย่างนี้กูโดนละ อย่างนี้กูโดนละ ก็ตึงอยู่หมอเนี่ย ไอหมอนี่ก็ตึงอยู่ตึงมืออยู่ โอ้เอาเรื่องว่ะไอหมอนี่มันเอาว่ะ โอ้โห ไอหมอนี่มันเอาเรื่องอ่ะคือเราก็มีลายน้อยอะนะมันก็เลยไปยากนะอีอี
สวัสดีครับเป็นไงครับโปรแกรมที่ผมส่งให้
คือคือ เอาแล้วมันมาเอ้ยอุ้ย กูเดินติดกูเดินติด what the fuck โปรแกรมที่ส่งให้เอาเอาเอายังไงยังไง
อาจารย์ตัวเอง
เอาแล้วยังไงสู แล้วยังไงสูเขาจะมาหรือเปล่าล่ะเขาจะมาหรือเปล่าล่ะสูรอ เฮ้ย
And his name is John C.
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วอีกทีไปก่อนอีกทีไปก่อนฮัลโหลสวัสดีครับ
นี่บ้าหรือเปล่า
อ้าวแล้วมาจริงไอ้หมอนี่มันมาจริง มันจะฟาดเอ้ยโอ้แล้วมันเอาจะเอากูเลยแล้วมันจะเอากูอย่างเดียวเลยหมอนี่เรียบร้อย เรียบร้อยฮะพวกโจโจโจไปก่อนโจโจไปก่อนเอาแล้วเขาไล่เราครับรอบนี้อย่างสวยอาจารย์แล้วหลอกไฟไปอีกหนึ่ง อี เอ ครับผมแล้วหลอกไฟไปอีกหนึ่ง อี เอ แล้วผมวนอยู่วนอยู่ยังจุกได้นะครับผมวนอยู่ยังจุกได้เอาแล้วเดินติด เรียบร้อยเอาถ้าเขาไม่ยกขวานเมื่อกี้แล้วเขาตีผมทันนะเอาแล้วเรียบร้อย โอ้โหคอเด็ดอย่างตึงฮะบอกเลยอย่าเพิ่งพับไอ้คอเด็ดอย่าเพิ่งพับดิ ยังโอ้โห เอาโหหลอกไฟตึงศาสตร์ไอ้หมอนี่หลอกไฟตึง แล้วฟาดกูละแล้ว เดี๋ยวเพื่อนรีครบได้ครึ่งหนึ่งละ เอาเอ้ยมันมาจริงเว้ยแล้วมันมาจริง
เรียกร้อง
แต่มันมาจริงไอ้หมอนี่มันเอ้ยมันมาจริงไอ้หมอนี่ เอา เรียบร้อยเดินตีละผมไม่รอดละ เอื้อ กูไม่รอดละ โอ้โหมีหัวหมู what the fuck ตัวนี้เขาน่าจะโซนเครื่องอยู่นะครับผมไอคนกระตุยเนี่ยไอ้น้องตุยเอ้ยแล้วมันมาจริงไอ้หมอนี่มันมาจริงมันมันทำเป็นไม่เห็นไงมันทำเป็นไม่เห็นผมแล้วผมโดนฟาดไปก่อนเลยหนึ่งทีไงฮะ อ๋อแล้วกูเดินอย่าเดินติดนะน้องอย่าเดินติดขอร้องน้องอย่าเดินติด
ใส่แล้วเสียงคนเจ็บได้ยินไกลถึงหนึ่งร้อยเมตรเลยนะครับพี่ก็ลองไปเล่นละครดูสักรอบ
Yes เค Yes เค อ๋อแล้วมันเดินตีจริงฮะโอโครแล้วมีหัวหมูนี่ฮะติ๊กไฟไปอีกหนึ่งที ติ๊กไฟไปอีกหนึ่งทีแล้วเขาเดินตีฮะแล้วเขาเดินตีฮะโอ้แล้วเก็บบัตรลัดตึงๆแล้วกูต้องไม่เป็นไรครับผมเราโดนแต่เรามีตายยากนะ ทุกคนอย่าลืมว่าเรามีตายยากนะครับทุกคนรอฟังเสียงตายยากที่ผมกดนะฮะ รอบนี้แหละฮะรอบนี้แหละฮะเราได้ไฮไลท์แล้วฮะ รอบนี้แหละฮะผมจะกดตายยากแบบคมๆแบบไปตัดไฮไลท์เท่ๆหล่อๆนะผมทุกคนละ แล้วกูกดตายยากไปก่อนแล้วกูกดตายยากไปก่อนเป็นไงเป็นไงโอ้โหคมครมคมคมกระทมกระทม โอ้อย่าดูถูกตายยากนะครับทุกคนถ้าแบบคนกดเป็นนะ
โอเค
เออมันต้อง
ห้าร้อยห้าสิบ
แล้วกูวางเลยและกูวางเลยแล้วฉายไฟไปอีกหนึ่งทีมีนักรบสังหารอะไรวะนักรบอะไรวะ นักรบพิเศษอะไรวะทางนี้ทางพี่ทางพี่นะสูเนี่ยครับผมเวลากดเสียงเอฟเฟกต์ นี่มันจะเป็นอย่างนี้มันจะเป็นอย่างนี้ อ้าว แล้วมาจังไดสู อ้วเขียวนะอ้วเขียวนะแมทเทพแล้วกูเจอแมสเทพนะจ๊ะ อ่าแล้วกูฉีกเลยฉีกให้ขาดมือกระดาษ เอ โฟร์ เอามาดิวะ มาดิวะ มาเด้อสู่เด้อ
โธ่ไอ้สำรวย
อ่ะตรงตรงนี้วนได้นะครับตรงนี้ไม่รู้ว่าแต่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 ไม่รู้ว่าวนไงนะ มันเอาเราสุดไงไอ้หมอนี่มันเอาเราสุดไอ้หมอนี่มันเอาเราสุด ไอ้หมอนี่มันเอาเรากูสุดไง เอาไอ้หมอนี่มันเอากูสุด เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมต้องมองท่าทางมันดีๆนะครับผมว่ามันจะหลอกไฟเราหรือเปล่า เอาไอ้หมอนี่มันเอากูสุดจริงฮะบอกเลยเหลือนิดเดียวครับเหลือเหลือนิดเดียวจะติดเชื้อละ มันเอาเราตายแน่นอนครับมาอุ้ยดูดูเชิงหนานะเนี่ยไอ้หมอนี่มันเชิงหนาตึเลยว่ะ ติดเชื้อแล้วมึงจะมาพ่นอะไรวะโอ้โหบอกปอบ อ่ะแล้วเดินตีกูเลยอย่างนี้ยัดคมคมยัดตึงๆแล้วกูวาง แล้วกูวางเอายังยังงั้นงั้นกูรอบนี้งั้นกูรอบนี้ อ่ารับตาบอดไปก่อนหนึ่ง is a is a is a ตรงไหนวนได้คือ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 ดูดิครับแมสแมสมันไม่แมสเลยอะเออแมสมันไม่แมส เขาเรียกว่าบางตึงตึงคมคม นี่ไงปีป้ออีกรอบปีป้ออีกรอบตรง เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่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 ไอหมอนี่ไอหมอนี่หมอนี่หมอนี่เออมึงเอามันเลย
นี่บ้าหรือเปล่า
เรียบร้อย เรียบร้อยโดนกูป้ายยาไปหนึ่งที
แต่มันจะรู้ไหมครับห้าสิบห้า
รู้สิครับผมมันจะขึ้นเลยมันจะขึ้นเลยเฮ้ยโอ้โหแล้วกูวางตึงๆนี่ไงแล้วกูวางตึงๆแล้ว แล้วกูวางตึงๆหลายๆรอบโอ้โหทุกคนเสียดายว่ะแมทเทพอ่ะไม่น่าเลยฮะแล้วตรงนี้มีไม้ดูเดซูอยู่ไหนไม่รู้แล้วมีไม้แล้วกูวางไปก่อนไงฮะรอบนี้มันน่าวนไหม
ห้าห้าห้าตกใจรอบ
เอา
สอง
เอาแล้วกูโดนเลยหนึ่งทีแล้วกูโดนก่อนเลยหนึ่งที ไม้หมดแมปครับผมแต่ว่าไอ้ไอ้ด่านนี้มันชอบแบบนี้นะมันมันชอบมีไม้แบบรอบสั้นๆอย่างนี้นะมันก็เลยแบบไม่มันเลยฮะ เอาละเอากูจริงไอ้หมอนมันเอากูจริงไอ้หมอนมันเอากูจริง เอ้ามึงพ่นอะไรวะกูติดเชื้อแล้วน้อง ไอ้หนูพี่ติดเชื้อแล้ว ไอ้หนู พี่ติดเชื้อแล้วเด้อสู้เด้อ
นายต้องไปทำพิธีกรรมด้าน
ยัง แล้วกูวางแล้วกูวาง
แล้วก็กลับมาหรือเปล่าครับลุงอิน
อืม
เฮ้ย
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
โอ้โหไฟฉายหมด ไฟฉายหมด ไอ้นี่มันเอาเราสุดมันเอากูตายจริงว่ะเฮ้ยทุกคนมันเอาผมตาย ผมฉีกไปฝั่งนู้นเลยนะนี่ไงรอบตรงนี้ได้อยู่รอบตรงนี้ได้อยู่ โอ้มันเอากูเลยมันเอากูเลยตรงนั้นมีมีแมสนะครับมีแมสเอ้ยมีมีไอ้บ้านเล็กนะ เฮ้ยมันเดินตี มันเดิน